และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สุวรรณชัยรายการกระโดดโลดเต้นช่อง Super Model Networks 1 3 และ 10 วันนี้เรามาในงานระดับโลกนะครับซึ่งนะครับการจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยและครั้งแรกในเอเชียนะครับซึ่งจะขาดจะไม่ได้นะครับกับผู้จัดงานและก็คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายนะครับเรียนเชิญพี่ดอนแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของงานวันนี้นิดนึงครับสวัสดีครับพี่ดอนครับสวัสดีครับคุณหมอปิติครับสวัสดีครับพี่แอดครับครับพี่ดอนนะครับพูดถึงเรื่องงานวันนี้นิดนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็งานวันนี้นะครับ ถ้าทำงานระดับโลกเนี่ยเขาเตรียมกัน2 ปี แต่ประเทศไทยมีเวลาเพียง 6 เดือน
ครับ
ที่เราเริ่มงานเซ็นสัญญาวันที่ 1 กรกฎาคม
ครับ
แล้วเราต้องทำ2 งานคืองานประเทศไทย แล้วก็งานโลก
ว่า
แต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่มีความสุขที่สุดก็คือ ฝันเป็นจริงก็คือนางงามตัวแทนจาก 60 ประเทศทั่วโลกแต่งชุดไทยจักรีขึ้นเวที 5 ธันวามหาราชได้ถวายพระพรในหลวงจุดเทียนชัยถวายพระพร
ครับ
พร้อมกันทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็
ถือความยิ่งใหญ่ครับ
วันนี้ก็สำเร็จ
ครับ
นะครับคนทั่วโลกดูกันทั้งโลกเลย
สุดยอดครับ
แล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆเลยครับเพราะว่าเราใจเราสู้มากกว่าอุปสรรค
สุดยอดครับพี่ดอนครับคุณหมอปิติครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านความงามพูดถึงความงามของไทยกับความงามสากลในวันนี้สิครับคุณหมอปิติครับ
ก็รู้สึกว่ากรรมการเลือกได้เหมาะสมมากเลยนะสำหรับคนที่ได้รับตำแหน่งนะก็ลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่า
ครับ ครับ ครับ
คนที่เราเลือกนี่จะได้หรือเปล่าแล้วก็ผมก็เท่าที่ฟังสืบถามจากคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็
ครับ ครับ
พอใจนะฮะกับผลการตัดสินของคณะกรรมการ
สุดยอดเลยครับคุณหมอนะครับขออนุญาตเดินไปข้างๆพี่แอดนิดนึงนะครับพระเอกตลอดกาลของเรานะครับพี่แอดครับนึกยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวกับประเทศไทยครับ
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันนะครับไม่ได้คาดฝันอยู่ๆก็บอก เราจะมีการประกวด Miss Thailand
Tourism เลยครับ ครับว้าวสุดยอดเลยครับพี่แอดครับ
นะครับ ปรากฏว่า แล้วก็แอบหวังลึกๆนะครับว่าเราจะได้
ครับ
แต่ว่า ความจริงแล้วจะกรรมการตัดสินนะโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังหวังว่าน่าจะได้แต่ว่ารางวัลที่5ก็โอเคแล้ว
ดีครับพี่แอดครับใช่ครับเห็นด้วยครับ
ใช่ไหมครับเอาได้ดีแล้วนะครับโอ้แจ๋วแล้วก็ดีใจ
ครับ ครับครับ
นะครับลึกๆดีจะดีใจมากอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้จัดอีกเรื่อยๆไป
นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับงานดีๆที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ครับพี่ดอนครับคงจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับคุณหมอปิติครับหวังว่านะครับความงามอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเราจะเติบโตนะครับไปด้วยกันนะครับนอกจากนั้นคุณหมอนะครับยังเป็นนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามด้วยนะครับแนะนำในสิ่งดีๆให้กับคนไทยและคนเอเชียและคนทั้งโลกครับวันนี้นะครับผมกิรติพี่แอดคุณหมอนะครับแล้วก็พี่ดอนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับดีใจกับการประสบความสำเร็จนะครับในงาน World Miss นะครับ Tourism นะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ